นี่ ไม่คุยเนี่ย นี่ยิง เอาเข้าไปก่อน สองหน้า นัก สองหน้านักเลยไว้
สนุกจังเนาะ ป๊อปอายทำอะไร
จริงๆกันนะฟรีมาครับ
แหม ตายแล้วมั้ง
นี่ เพื่อนชอบคุยเบอร์ 3เนี่ย
มันยิงแล้ว
อ๋อ
ไปเป็นนักสตรีมเกมไหมลูก
สนุกแม่ ติดกินน้ำมันพอตกด้วย
จะสตรีมรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
ใช่เหรอ
ใช่
แหม มีเวลาตบเนาะ ตบอะไร
ตบแมลง
โอ้โห
นี่ ผมตั้งชื่อไว้ ชื่อ นักเปิ้ล นักเมียนักเปิ้ล
ป๊อปอายใช้ชื่ออะไรเล่นนะ
ฮะ สุพินนภา
พาด เต็มยศเลยเนาะ
ใช่ ชีเล็กจังเลย นี่ลบเลย ไม่คุย ว้าว นี่ ปอเด วัด นี่ วัด
อ้าว ฝากบอกหน่อย ใครจะเข้ามาเล่น
กดนี่ครับ พี่แป้งเล่นเกมกันหน้าฟรีไฟด้วยครับ กับพี่กิจด้วย เหมือนกัน
เล่นเกมอะไรนะ
กันหน้าฟรีไฟ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ